สวัสดีครับ รีวิวหนังกับถังป๊อปคอร์น วันนี้มันไม่ใช่ thriller อย่างที่คิดกับ I'm thinking of ending things I'm thinking of ending things เป็นหนัง Art Abstract ผลงานของผู้กำกับชาลีคอฟแมน ผู้เคยมีผลงานอย่าง Anomalisa ซึ่งเป็น stop motion ที่ art จ๋าไม่แพ้กัน หนังเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากหนังสือปี สองพันสิบหก ในชื่อเดียวกัน ซึ่งเขียนโดยเอียนรีด นักเขียนชาวแคนาดา เจ้าของรางวัล อาร์ บี ซี Taylor Emerging Writer Award ปี สองพันสิบห้า ซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจจากประสบการณ์ในวัยเด็ก ที่เขาเติบโตขึ้นมาในฟาร์มของรัฐออนทาริโอในแคนาดา ซึ่งมีชนบทที่มืดสนิท ตัวหนังสือมีตอนจบแบบปลายเปิดครับ โดยแม้ตัวรีดเองจะมีคำอธิบายถึงความหมายในตอนจบตามแบบของเขา แต่นักเขียนท่านนี้ก็ยังกล่าวว่าการตีความในแบบอื่นก็ล้วนถูกต้องทั้งหมด สรุปก็คือตามแต่คุณจะเข้าใจเลยครับ I'm thinking of ending things เล่าเรื่องผ่านหญิงสาวคนหนึ่ง ที่พยายามจะจบความสัมพันธ์ หก สัปดาห์ กับแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อเจค ในขณะที่ทั้งคู่นัดกันเพื่อเดินทางไปเยี่ยมพ่อแม่ของเจค หลังจากการเดินทางที่น่าอึดอัดและยาวนาน พวกเขาก็มาถึงฟาร์มของแฟนหนุ่ม ซึ่งหญิงสาวก็ต้องเจอกับประสบการณ์แปลกประหลาดที่ยากจะหาคำอธิบาย แม้จะเป็น Art Abstract แต่ I'm thinking of ending things ก็ไม่ได้มีโปรดักชันที่หลุดโลกนัก เพราะใช้บทพูดที่ยาวมากเป็นหลัก อีกทั้งถ้ามองในเนื้อเรื่องโดยรวมแล้ว ก็ถือว่าเป็นหนังแบบดราม่า ยกเว้นแค่ตอนท้ายเรื่อง ที่หนังเปลี่ยนโทนไปเป็นมิวสิคัล ถ้าจะถามว่าทำไมจู่ๆไปเล่าเรื่องอย่างนั้น ตามความเข้าใจของผมแล้วเนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นดราม่า มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างราบเรียบ การจะดันอารมณ์คนดูไปสู่จุดพีคตามหลักการภาพยนตร์ เลยจำเป็นต้องอาศัยมิวสิคัลช่วย ซึ่งตัวเจคเองก็ชื่นชอบ มันเลยดูมีเหตุผลขึ้นในแง่นี้ สำหรับการรีวิวในครั้งนี้ ก็ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหนังอาร์ต อาจจะผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็เป็นไปตามสิ่งที่ผมเข้าใจ ซึ่งทางคนเขียนเองก็มีเมตตา บอกว่ามันไม่มีผิดถูก นอกจากนั้นก็ต้องขออนุญาต spoil นิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้าใจ message หลักของหนังเรื่องนี้อยู่ที่ชื่อเรื่องเลยครับ I'm thinking of ending things ถ้าจะพูดเป็น meaning ที่เข้าใจได้ ก็คงจะเป็นว่า เรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้น ถ้าเราไม่สามารถที่จะจบมันได้ สิ่งเหล่านั้นเองก็จะดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด เหมือนอย่างที่ตัวเอกของเราเจอในเรื่อง ซึ่งก็ต้องขอบอกนะครับ ว่าจริงๆแล้ว หนังเรื่องนี้พูดถึงเจค โดยใช้ตัวหญิงสาวเล่าเรื่อง แค่พล็อตก็อาร์ตมากแล้ว คือผู้กำกับเนี่ยต้องการทำให้เราไขว้เขวครับ หลายคนก็เลยอาจจะงงว่าทำไมเธอมีหลายชื่อ หลายอาชีพ แต่เราจะสังเกตได้จากเครดิตตอนท้ายเรื่อง ที่ให้คำนิยามเธอไว้ว่า Young Woman เท่านั้น ผมเลยสรุปได้ว่า หญิงสาวคนนี้ คือตัวแทนของความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเจคครับ เมื่อทั้งเขาและเธอไม่สามารถเลือกที่จะจบมันลงได้ เลยต้องติดอยู่ในลูป ต้องเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ แม้มันจะผ่านไปแล้วก็ตามที นั่นรวมถึงเรื่องพ่อแม่ หมูที่โดนหนอนชอนไชในฟาร์ม คนที่เคยแกล้งเขา หรือหน้าที่การงานของเจค เราจะเห็นได้ว่าครั้งหนึ่งนั้น เขาเคยเป็นนักฟิสิกส์ที่ได้รับรางวัล แต่บั้นปลายกลายเป็นภารโรง เมื่อปล่อยวางไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวสังหารความสดใส ทะเยอทะยาน เปี่ยมด้วยความหวัง ซึ่งแทนด้วยตัวของเจคในวัยหนุ่ม ส่วนความยึดติดที่ว่านั้น คือตัวของเขาที่กลายเป็นภารโรงแก่ นอกจากนั้น มันยังช่วงชิงสิ่งที่สวยงามในชีวิต อย่างความรักและความฝัน ซึ่งแทนด้วยตัวหญิงสาว วิธีเดียวที่จะจบเรื่องเหล่านี้ คือการปลดเปลื้องตัวเอง ซึ่งในหนังก็สื่อด้วยการถอดเสื้อผ้าทิ้ง และนั่นคือจุดจบของเจค ที่แสดงออกว่าความรู้สึกปลดเปลื้องนั้นยิ่งใหญ่ เทียบเท่ากับการได้รับรางวัลเลยทีเดียว แม้จะมีเนื้อหาที่ลุ่มลึกและ symbolic ที่เข้าใจได้ไม่ยากนัก แต่สำหรับผมแล้ว วิธีการนำเสนอมันออกมา น่าจะเป็นปัญหาหลักของหนังเรื่องนี้ ผมเข้าใจว่าต้องการจะเคารพต้นฉบับที่เป็นนิยาย โดยการเล่าเรื่องไปในทางเดียวกัน แต่พอเป็นหนังแล้ว การใช้บทพูดเล่า มันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่ออยู่ไม่น้อยเลยครับ ความตรึงตราตรึงใจที่คุณจะได้รับจากหนังเรื่องนี้ ก็คือ ซีนขับรถอันแสนทรมานครับ สามสิบนาทีเต็มๆ ที่คุณจะต้องนั่งหาวไปปวดหัวไป กับคนสองคน ที่ขับรถไปคุยไปเรื่อยๆ โดยบทสนทนา ที่ยากเกินจะเข้าใจ มันช่างเป็นความยาวนานที่เหมือนไม่สิ้นสุด สมกับธีมหนัง แต่ก็พาให้เราจิตหลุดเอาง่ายๆเลยครับ ซึ่งหากคุณอดทนดูจนจบได้ ก็ยินดีด้วยเลย เพราะหลังจากที่พวกเขากลับจากบ้านพ่อแม่ คุณก็จะได้เจอกับฉากบนรถที่น่าจดจำนี่อีกยาวๆ กะเอาให้หลับกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียว ถึงจะให้เกียรติต้นฉบับ แต่มันก็ไม่ต้องเถนตรงอย่างนี้ก็ได้ ไหนๆก็เป็นหนังอาร์ตแล้ว อาจจะใส่สิ่งที่คุยกันลงในบรรยากาศรอบๆ ให้น่าสนใจขึ้นนิดหน่อย ถ้าไม่อยากลงจากรถแล้วก็นะ โดยรวมแล้ว I'm Thinking of Ending Things เป็นหนังอาร์ตเฉพาะทางสุดๆครับ มันไม่ใช่ thriller อย่างที่หลายคนบอก อารมณ์ระทึกกลัวของหนัง เกิดจากการที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจ ซึ่งจุดนี้เอง ที่หนังใช้ช่วยดึงความสนใจของเรา ไม่ให้เบื่อไปซะก่อน แต่ก็ได้แค่นิดเดียวเท่านั้น นิดเดียวจริงๆ เทียบไม่ได้เลยกับความทรมานที่เราต้องเจอบนรถ ถ้าคุณคิดว่า รถติดกรุงเทพน่าเบื่อ หนังเรื่องนี้ก็คงไม่เหมาะครับ เอาไปห้าคะแนนครับ ถึงจะบอกว่า มันมีมีนิ่งที่ลุ่มลึก แต่ก็ยังห่างชั้น Tree of Life หรือหนังของพี่เจ้ออยู่มาก ขณะเดียวกัน วิธีการนำเสนอ ก็เป็นจุดอ่อนสำคัญ ความน่าเบื่อ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวในซีน รวมกับบทพูดที่ยืดยาวไม่พักหายใจ คุณจะต้องเป็นแฟนหนังอาร์ตที่มีความอดทนและสมาธิที่มากพอจึงจะดูมันจบได้ ป๊อปคอร์นถังนี้ คงจะเป็นรสบลูชีสครับ มันค่อนข้างเหม็นหืน และเหนียวปากสุดๆ กินยาก แต่ถ้ารู้วิธี ก็จะสามารถ enjoy ไปกับรสชาติของมัน ถึงอย่างนั้น ก็คงไม่ถูกปากบ้านเราเท่าไหร่นัก และก็ไม่ใช่ชีสที่คุณภาพดีพอที่จะบอกว่ามันอร่อยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ จะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานถังป๊อปคอร์นได้มากเลยนะครับ หากมีคำถามหรือความคิดเห็นก็สามารถบอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ